มาเรื่อย ให้พี่ให้พี่เคนจิเขาถอย เคนจิลองปล่อยให้มันตกพื้นแล้วเขาตีนี่ ให้มันตกพื้นแล้วกระดอน ตีบอลเดียวสิกระดอนบอลเดียวสิ เข้าก้าวเข้ามาเข้ามาเข้ามาตีดิ เข้ามาแตะดิอ่า ให้ตกพื้นก่อนให้ตกพื้น อย่างเงี้ยซ้อมวอลเล่ก็ได้ เอามือเอามือเอามือข้างหลังสูงกว่ามือข้างล่าง มือหน้า มือหลังสูงกว่ามือหน้า เอามือหน้าทับมือหลังมือมือละมือมือหลังทับมือหน้า อืม มือหลังทับมือหน้า อย่าให้มือหน้าซ้อนมือหลังให้มือหลังซ้อนมือหน้า นั่นแหละ นั่นแหละเอามือหลังขึ้นมาซ้อนมือหน้า